เดี๋ยวจะลองดูนะครับ จะไปโอลด์ทราฟฟอร์ดนะฮะ ไปญี่ปุ่น ไปฟังเสียงสล็อตปลาโลมาก่อสร้าง เสียงพระอาทิตย์ก็มีเลย ที่ผมบอกว่าตัดเสียงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจริงหรือเปล่า ไปดูกันครับเทปนี้ ตัวนี้นะครับหนึ่งสองสามนี่คือ Elevoc นะฮะ เป็นหูฟังที่มีไมค์หกตัวตัว
มันต้องชัดมากนะเนี่ย
ใช่ แล้วรู้มาตัวนี้คืออะไร หูฟังที่มีไมค์ดีที่สุดในโลก
จริงป่ะ
ใช่
ดีกว่าทุกตัวเลยเหรอ
ในโลกนี้ตัวนี้เจ๋งสุดเขาว่านะ
เขาเคลมเลยเหรอ
เขาเขาเคลมว่าอย่างนั้น จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองกันดีกว่า บอกขั้นตอนการทำงานก่อนเวลาเราใช้หูฟังตัวนี้นะฮะ เราใส่ในหูปุ๊บนะ เมื่อเราโทรศัพท์ออกไปเนี่ยนะ ไมค์หกตัวเนี่ยนะครับ มันจะจับเสียงภายนอก อยู่ที่ไหนก็ตามมันจะฟังก่อน พอจับเสียงภายนอกเนี่ย เมื่อเราเริ่มพูดคุยกันเนี่ย Bone Conduct Voice Accelerometer เนี่ยนะครับ มันจะจับการสั่นสะเทือนในใบหูนะครับ แล้วมันจะเริ่มทำงานร่วมกับไมโครโฟน โดยที่มันจะเริ่มจับจากเสียงพูดเป็นหลัก หลังจากนั้น เอ ไอ Environment Noise Cancellation Algorithm มันก็คือ Deep Neural Network จะแยกเสียงรบกวนภายนอกกับเสียงที่เราพูดแยกออกจากกัน อันไหนเสียงพูด อันไหนเสียงรบกวน มันพยายามจะแยกให้ได้นะครับ และสุดท้ายพอมันแยกได้ มันก็จะตัดเสียงที่มันรบกวนออกไป จากบทสนทนาของเรานะครับทำให้เราได้ยินเสียงสนทนาชัดขึ้นแบบ clear voice และทั้งหมดเนี่ยมันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามา test กัน basic นะหูฟังนะฮะกดหนึ่งทีปุ๊บ play pause double tap เดินหน้า triple tap ถอยหลังนะครับ แต่พอเรากดค้างเนี่ยมันก็จะแบบ default mode ambient aware ambient aware ก็คือว่าเราได้ยินเสียงรอบข้างใส่หูฟังแต่ได้ยินเสียงคนข้างถนนใครเรียกเราก็ได้ยิน แต่อีกโหมดนึงก็คือ เอ เอ็น ซี on เนี่ยมันก็คือจะตัดเสียงเลย ซึ่งตัวนี้มันจะดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรา test กันทีละขั้นเลยดีกว่า วิธี test ของผมนะครับ ก็จะเปิดเอาโทรศัพท์ สาม เครื่องเลยนะ เปิดเสียง ambient สถานที่ที่ผมจะไป แล้วมาดูดีกว่าว่าเจ้า Elevoc มันจะตัดเสียงได้ดีแค่ไหน เสียงแรกนะครับ เสียงปลาโลมาแล้วกัน นี่คือเสียง ambient นะฮะ คุยผ่านเสียงปลาโลมาเลยดีกว่า และนี่ตอนเปิด Elevoc ครับ
กำลังทำหมันปลาโลมาอยู่มันยากมากเลยเนี่ย มันใหญ่มากเลยหมันปลาโลมานี่มันทำยากมากๆเลยนะ
เสียงต่อไปเลยดีจ้ะนี่นะฮะ เสียงก่อสร้างเนอะไอเสียงก่อสร้าง และนี่ตอนเปิด Elevoc ครับ
เสียงก่อสร้างนะครับเนี่ยพอผมหยุดพูด มันก็จะมาแต่ผมพูดนี้นะครับ testing หนึ่งสองสามสี่เอาตอนนี้พี่อยู่ไซต์งานเป็นไงจะมาเทปูนหรือยังเฮ้ยทำไมช่างมันไม่ยอมทำงานวะไซต์ก่อสร้างนะครับเสียงเงียบไปเลยดีมากเลยเปลี่ยนสถานที่
เสียงที่มันตัดเสียงนะครับ ต้องบอกว่ามันตัดเสียงได้ดีมากๆเลย แต่ที่คุณเห็นว่ามันอุ้ยอุ้ยนิดนึงเนี่ย มันเกิดจากการที่เราเซตแบบ maximum มันตัดได้ดีมากหายหมดเลย ถ้าต้องการปรับให้มันอุ้ยน้อยลง สามารถปรับได้ในแอปพลิเคชันครับ
เดี๋ยวบินไปเมืองนอกเลยไปดูคอนเสิร์ตมาร์ชเมลโล่ดีกว่า
นี่คือเสียง ambient นะฮะ คอนเสิร์ตมาร์ชเมลโล่แล้วตอนนี้ และนี่ตอนเปิด Elevoc ครับ
อ่ามีเพื่อนด้วย
พี่มั้งอยู่ไหนล่ะคะ
อ่าอยู่พี่อยู่คอนเสิร์ตมาร์ชเมลโล่ครับได้ยินไหมเงียบจนไม่ได้ยินเลยใช่ไหมนี่โอ้โหแบบเพลงมันมาก
นี่คือเสียง ambient นะฮะ โอเค โอเค ถึงชิบูย่าละโอ้โหไม่ได้มานานมากเลย
เป็นไงครับได้ยินไหมครับอ่าผมอยู่ชิบูย่าแล้วนะเสียงพี่เป็นไง
เหมือนญี่ปุ่นเลยอะ
อยู่ญี่ปุ่นจริงๆมันเงียบมากใช่ไหมไม่ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปประเทศอื่นไป airport อีกทีนึงนั่งแท็กซี่ปึ้งมาอเมริกานะฮะไนแองการาฟอลนะครับ
เฮ้ยโอ้โหฝนเยอะมากเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปไปฝากตอนนี้พี่อยู่ไนแองการาฟอล
ได้ยินเสียงเลยค่ะพี่
ไม่เชื่อเหรออยู่จริงๆอยู่ทำไมโทรไปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเชื่อเลยว่าไปเที่ยวจริง
นี่คือเสียง ambient นะฮะ โอเค โอ้โห อยู่ราชดำเนินแตะแล้วมึงแตะไปมึงแตะขวาซอกซอกและนี่ตอนเปิด Elevoc ครับ
สามพันบาทโอ้โหหมูเกือบกระเด็นโดนเลยเว้ย แม่งโอ้โหเชื่อไหมพี่อยู่สนามมวยฮะเป็นไงบ้างตอนนี้งานถึงไหนแล้วจริงๆไม่มีใครเชื่อแล้วอยู่สนามมวยมันเงียบมากเลยใช่ไหมถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปหาที่อื่นมา
เอามีเด็กร้องไห้ตรงนี้อีกเอา
น้องจ๋าเป็นไรน้องจริงๆมีเด็กอยู่กับพี่ร้องไห้อยู่ตรงนี้นี่ไงคือไม่ให้ฟัง
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
เห็นไหมเด็กร้องไห้จริงเวลาพูดปุ๊บมันตัดเสียงมันไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เลยอ่ะ
ไปสวนสัตว์นะอยากเห็นมานานแล้วตัวสล็อตตัวสล็อตหน้าตาแบบนี้นะฮะ มันจะมีเสียงยังไง และนี่ตอนเปิด Elevoc ครับ
โอ้โหสล็อตไม่เสียงแบบนี้เหรอวะ เฮ้ยพี่อยู่สวนสัตว์ฟังเสียงสล็อต เฮ้ยทำไมเหมือนเสียงเด็กโวยวายเลยวะเนี่ยได้ยินป่ะเสียงสล็อตตะกี้อ้าวพอพูดปุ๊บไม่ได้ยินละมันตัดไปละเสียงนกยูงเสียงนกยูง
นี่เสียงนกยูงเหรอเนี่ย
ไอ้ปลายเนี่ยเสียงนกยูงได้ยินป่ะไม่ได้ยินอ้าวทำไมดูสิเสียงนกยูงมันตัดเสียงไปอีกละไม่ได้ยินมันคุยกับคนที่คุยรู้เรื่องมากแต่อยากจะแชร์เสียงที่เราได้ยินนี่ลำบากมากจริงนะฮะโอเคไม่เอาละผมขอไปโอลด์แทรฟฟอร์ดละที่ที่ผมชอบที่สุด
นี่คือเสียง ambient นะฮะบรูโน่บรูโน่บรูโน่ เอาเอาไปโทรมา
ไปพี่อยู่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ยินไหมเสียงพี่อยู่โอลด์แทรฟฟอร์ดเดี๋ยวเขาร้องชีกองเชียร์ร้องกันใหญ่เลยได้ยินเปล่าเนี่ยร้องเพลงแบบโอ้โหบรูโน่บรูโน่บรูโน่เลยเพลงบรูโน่เฟอร์นันเดสอะเปลี่ยนละไปดูเล่นใน
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยเงียบมาก
เอ็น บี เอ บ้างไปอเมริกาอยู่ เอ็น บี เอ
ชุดเลยชุดเลยและนี่ตอนเปิด Elevoc ครับ
มีใครโทรมาอีกผมอยู่สนามบาสครับเอ็นบี
อะไรพี่มังอยู่เหรอจริง
เอครับดู เอ็น บี เอ อยู่ไม่เชื่อเหรอไม่ได้อยู่ในห้องนอนสนามบาสไม่มีใครเชื่อตั้งแต่ใช้ Elevoc นี่ไม่มีใครเชื่อนะมันตัดเสียงได้ดีนะกลับบ้านเดี๋ยวกลับออฟฟิศเราโอเคปุ๊บ
เสียงที่ออฟฟิศเราเป็นไงบ้างอะ โอเคครับพูดไปเสียงดังจังเลยพี่ไม่อยากได้ยินแล้วความยามจะเสียงตัดไปเลย ตัดเลยดีกว่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
โอเคครับพูดไปเสียงดังจังเลยพี่ไม่อยากได้ยินแล้วตามน้ำตามเสียงตัดไปเลย ตัดเลยเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
อยู่ออฟฟิศอยู่ออฟฟิศไม่ได้ไปไหนฮะ
ทำไมมันเงียบจังอ่ะจริงหรือเปล่า
อยู่บ้านอยู่ในห้องนอนเลยเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
ตัวนี้นะครับเป็นการระดมทุนจาก Indiegogo นะครับมีคนมาลงเงินรอซื้อแปดล้านบาทแล้วเนี่ยตัวเนี้ยฟังเพลงได้แต่ไม่ใช่สุดแต่เรื่องไมโครโฟนเนี่ยเทียบตัวละหมื่นกว่าบาทผมลองละกับพวก AirPods Pro Sony พวกเนี้ยมีอยู่นะอ่ะแต่พูดจริง AirPods Pro ดีกว่าหูมันดับกว่าอันนี้จะดับมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ AirPods Pro จากความรู้สึกตรงๆนะฮะในการหูดับนะแต่ไมโครโฟนเนี่ยสู้ได้เลยตัวนี้นะเหมาะสำหรับคนที่ใครที่ทำงานที่บ้านแล้วไม่อยากให้เสียงในบ้านหลุดไปมีเด็กเยอะๆมันไม่ professional เลยนะที่นี่ครับเออผมกำลังจะเสนอ quarter สัน ตอนนี้มันยุคที่เรา Zoom call กันเรา conference กันเยอะมากทำไมต้องใช้เสียงสื่อสารประชุมกันเนี่ย meeting เนี่ยมัน professional ไม่ใช่ professional นี่นะคุยรู้เรื่องกันเยอะ แล้วคนอื่นเขาก็ไม่ต้องรำคาญเราว่ามีเสียง ambient ที่บ้าน ไม่ใช่แค่นั้นคนที่ทำงานแบบในก่อสร้าง site ต่างๆ ที่แบบว่ามีเสียงรบกวนทำงานในสนามบิน ambient number one เลยสนามบินแม่งหรือใครจะต้องการใช้พวกหูฟังในการพอดแคสต์นานเพราะตัวนี้มันก็ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีมาก การกรองน้ำได้ระดับสี่การฝุ่นระดับ ห้า แต่การใช้งาน หนึ่ง ครั้งได้ประมาณหกชั่วโมงครับ แต่ถ้ามีเคสนี้ได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงเลย คุณภาพความชัดเนี่ยผมก็รู้สึกไม่ได้ว้าวมาก แต่ว้าวกับการที่มันตัดเสียงเก่งมากนะครับ เสียงข้างนอก และก็เสียงไมค์ที่เราคุยกับคนอื่นนะครับ ผมให้ประมาณ แปดเต็มสิบ เลย เป็นหูฟังตัดเสียงเป็นไมค์ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งของโลกเลยนะครับ ซึ่งก็ราคาเนี่ยก็ สามพัน กว่าบาท Elevoc Clear Shopee มี Lazada ก็มี บ้านผมก็มี ทางนี้ทางนี้ Elevoc
Elevoc Elevoc สับไข่ให้ด้วยนะคะ
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ เอฟ ไอ เอส โอ Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกู